นี่วันนี้นะคะคิมิก็จะพาทุกคนมากินเค้กจิ๋ว เค้กเล็กมาก จะมากินกันเลย ไม่ไหวใครไปไหน มันคล้ายๆ บอกไม่ถูกอ่ะแต่มันอร่อยนะทุกคนมันเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่เหมือน มันจะ เป็นท็อปปิ้งเป็นสตรอเบอรี่แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบบลูเบอรี่อ่ะ รสชาติอันเนี้ยมันจะเหมือนบลูเบอรี่นะ อร่อยดีค่ะต่อไปเรามาลองกินอันนี้กันดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ นี่ต่อไปอันนี้เป็นเอแคร์นะคะ ไส้เป็นครีมเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้จะแบบท็อปปิ้งเป็นผลไม้มีกีวีสับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ชิมกัน อร่อยดีนะ แต่ส่วนตัวชอบ กินผลไม้มากกว่า แบบ